แล้วเลี้ยงนี่อ้ายเอาไปขายอยู่ไสครับ
ก็มีตลาดแมงทอด แล้วก็
อืม
เอ่อ อ่า มีนักขยายพันธุ์
ครับ
อ่า พ่อเลี้ยงเขาอยากเปิดฟาร์มคือเรา เขาเขาก็จะ
อ๋อ
อ่า สั่งพ่อแม่พันธุ์ไป
ครับผม
ครับผม
ก็คือนี่คือเป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผม แม่แม่หนึ่งนี่เขาเอ่อออกลูกหลายปานใดอ้าย
ประมาณห้าถึงยี่สิบแปดตัว
ห้าถึงยี่สิบแปดตัว
แม่นครับ
ถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรเขาอยากเลี้ยงแล้วเอามาขายนี่ให้อ้ายนี่รับบ่ครับ
รับคือ
รับคืนแม่นบ่รับได้แม่นบ่
ผมผมรับซื้อ ปกติผมก็รับซื้ออยู่แล้ว
อ๋อโตตามไซส์คือกัน
ว่าตามไซส์ตามซื้อเป็นโลเลย เพราะว่าปกตินี่ที่เราเลี้ยงอยู่นี่คือ
อืม
ตอนนี้มันบ่พอ ขายต่อสู่ท้องตลาดแล้ว เราต้องรับมาจากธรรมชาติ
อืม ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับเมื่อนี้ผมพาพี่น้องนะครับ มาอยู่ที่บ้านเชียงยืนตำบลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ มาดูนะครับ การเลี้ยงแมงป่องนะครับ ผมเดี๋ยวนี้แมงป่องคือเขาเลี้ยงกันแล้วนะครับ ถ้าใครชมคลิปนี้แล้วนะครับ มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวพงด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ว่ารับชมมาจากจังหวัดไหนนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับพี่สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่า ผมยศยงฤทธิ์ทรงเมืองครับผม
ครับผม เอ้า
อ่า
ขอเท้าความเนี่ยเป็นจังไดมาอย่างไรถึงได้มาเลี้ยงแมงป่องครับไอ้
ครับผม อ๋อ การเลี้ยงแมงป่องนี่ ปกตินี่ท้องถิ่นเรานี่มันหากินได้อยู่
ครับ
อ่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็พากิน
อืม
พากินแล้วเราก็เลยอยากกินหลายกว่าเก่า เราก็เลยต้องอยากเลี้ยง ครับผมคร้านไปหาอยู่ในป่า
อืม ครับผม
ก็เลยมาเลี้ยงไว้อยู่ในบ้าน
ครับผมเออเดี๋ยวยังไงเราไปรับชมตัวเป็นๆเลยเนาะไอ้เนาะ
เออครับผม โอเคครับ มาชมกัน
อืม
ปกติแมงป่องเนี่ยมันก็สิมีหม้องหลบอาศัยของมัน
โอ
มันจะ มัน้สิมักอยู่ อ่า มีหม้องคุมแสง เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่แบบขี้อาย ลึกลับแหน่จักหน่อย
อืม
ยามเว็นก็ต้องมีแนวคุมแสงให้มัน ปกติมันก็อยู่ในรูเนาะ คันเราบ่ <laughs> คันเราบ่ไปนั่นมัน
อ๋อ อันนี้มัน อันนี้ก็เป็นลูก เป็นลูกมันบ่ครับไอ้
อันนี้เป็นไซกลางครับผม
ไส้กลาง
ไซกลาง แม่น เป็นไซกลาง
อ๋อ ไส้กลาง
แม่น
แล้วเขากินอิหยังเป็นอาหารเนาะอ้าย
กิน อ่า แมลงมีชีวิตเล็กๆครับ บ่ว่าเป็นสิพวกปลวก จิ้งหรีด จิโป่มตั๊กแตน
อืม
กินได้เบิดครับ แมลง แมงเม่า แมงหยังกินได้เบิด
โอ้ มันออกบ่ได้บ่นี่อ้าย
มันออกบ่ได้ครับ เพราะว่าเขาติดสติกเกอร์กันลื่นไว้
อืม แต่ว่าถ้าบ่ติดมันมันขึ้นได้บ่ออกได้แม่นบ่
ออกครับ ออกออกไปนอนนำคนอยู่เรือนพู้นล่ะ
โอ้ แล้วที่แรกอะอ้ายเอาพันธุ์มาแต่ใดครับอ้าย
พันธุ์มาจาก เอ่อ ธรรมชาติครับ จากโคก
ครับ
จากป่าเรานี่ล่ะ
อืม
ครับผม
ครับผม
ไปหามา
แล้วก็มาปล่อยไว้จั่งซี้
แล้วก็มาปล่อยไว้ ขยายพันธุ์มันเอาครับผม
อืมเอาเลี้ยงที่เลี้ยงๆไว้นี่นี่ มันเลี้ยงยากบ่อ้าย
อ่า ถามว่าเลี้ยงยากก็เลี้ยงบ่ยากเดะครับ การดูแลรักษาขอแค่มีอาหารให้มัน เราก็บ่ต้องประ
อืม
ประคบประหงมมันอิหยังหลาย เพราะว่าศัตรูมันก็บ่มี
ครับผม
ครับผม
ตอนนี้อ้ายเลี้ยงนี่ พื้นที่นี่หลายปานใดครับตอนนี้
อ่า พื้นที่นี่มันก็ ฮ้วย ในพื้นที่นี่ก็เว้าซึ่งหลายบ่ก็สิบยี่สิบบ่อซะไปพื้นที่ก็ จักเมตรล่ะฮึ
ยี่ ยี่ ยี่สิบตารางเมตรเนาะ
อ่าประมาณนั้นครับ
โอ้แล้วเลี้ยงนี่อ้ายเอาไปขายอยู่ไสครับ
ก็มีตลาดแมงทอดแล้วก็เอ่ออ่ามีนักขยายพันธุ์
อืม ครับ
อ่าพ่อเลี้ยงเขาจะเปิดฟาร์มคือเฮาเขาเขาก็จะ
อ๋อ
อ่าสั่งพ่อแม่พันธุ์ไป
ครับผม
ครับผม
ก็คือนี่คือเป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
ครับผม ความสูงของบ่อนี่เราต้องสูงปานใดอ้ายถึงจะเลี้ยงได้
ความสูงของบ่ออย่างเหมาะสมนี่ก็ประมาณนี้อ่าส่ำหัวเข่าเฮานี่สิพอดีนี่
หัวเข่า ห้าสิบหกสิบเนาะ
แม่นครับส่ำบ่อนี่ก็สองเมตรครึ่งนี่สิพอดีแค่นี้พอดีอันลักษณะนี้คือผมตอนนั้นคือเฮาเริ่มเห็นเนาะอันนี้สูงเกินไปไม่ได้ปีนเขาอันนี้ย่างเข้าได้เลย
ครับ อืม อืม ครับผม อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าแม่แม่หนึ่งนี่เขาเอ่อออกลูกหลายปานใดอ้าย
ประมาณห้าถึงยี่สิบแปดตัว
ห้าถึงยี่สิบแปดตัว
แม่นครับ
แล้วกว่าที่เขาได้ที่โตแล้วก็ขายได้นี่จักเดือนครับอ้าย
อ๋อมันขายได้เกือบทุกไซส์ครับออกมาอยู่ประมาณคันมันเป็นไซส์เล็กมานี่เขาก็เริ่มขายได้แล้ว
โอ
ตัวละสิบ
้
สิบห้าบาทก็มันก็ขายได้แล้วกลับมาเป็นไซส์กลางแล้วก็มาเป็นไซส์พ่อแม่พันธุ์ก็ขายได้ทุกไซส์แล้วแต่ลูกค้าสิต้องการเอาไปเลี้ยงตอนเด็กเอาไปเลี้ยงตอนกลางหรือเอาไปเลี้ยงเป็นพ่อพ่อแม่พันธุ์เลยครับ
ครับผม อืมตอนนี้คือเขาให้อาหารทีเดียว ไป
ให้ให้อาหารทีเดียวให้อาหารเฮาก็ให้ซุมื้อนั่นล่ะ
ครับ
คันเฮาอยากให้มันเจริญเติบโตเร็วเฮาก็ให้ซุมื้อแต่คันเฮาบ่อยู่บ้านนี่บ่ให้เลยเป็น
อืม
สามสี่ มื้อถึงอาทิตย์ก็ได้บ่ก็บ่เป็นหยังขอแค่
ก็อยู่ได้
มีน้ำให้มันกิน
โอ
มีน้ำให้เขากินนำมันล่ะ
้ ก็คืออาหารคือเราหาตามธรรมชาติ
แม่นหาธรรมชาติ
แทบที่บ่ได้ซื้อเลยนะอ้ายเนาะ
แทบสิบ่ได้ซื้อครับคันบ่ขาดแคลนอีหลี
ครับผม ตัวตัวหนึ่งอ้ายขายตัวจักบาทครับ
ตัวตัวหนึ่งก็มันก็แล้วแต่ไซส์คันเป็นพ่อแม่พันธุ์นี่ก็อยู่สามสิบบาทครับผม
อืม ถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรเราอยากเลี้ยงแล้วเอามาขายนี่ให้อ้ายนี่รับบ่ครับ
รับคือ
รับคืนแม่นบ่ รับได้แม่นบ่
ผมผมรับซื้อปกติผมก็รับซื้ออยู่แล้ว
อ๋อ ตัวตามไซส์คือกัน
ว่าตามไซส์ตามซื้อเป็นโลเลยเพราะว่าปกตินี่ที่เฮาเลี้ยงอยู่นี่คือตอนนี้มันบ่พอขายต่อสู่ท้องตลาดแล้วเฮาต้องรับมาจากธรรมชาติ
อืม อื ม ครับ ก็คือต้องหาเลี้ยงเพิ่ม
เพื่อ ต้องหาเอ่อต้องหามาเพิ่มจากธรรมชาติมาเพิ่ม
ครับผม โอ้
เพิ่มเพราะความต้องการของตลาดมันสูงมันบ่พอเพียงพอครับ
อืม ถ้าเกิดว่าเอาผมมีอยู่ต่างจังหวัดนี่ส่งมานี่อ้ายก็รับซื้อ
ก็รับซื้อครับส่งมาได้เฮาก็รับซื้อก็ได้ก็มา
หาขุดแถว แถวป่าแถวดงนี่
แม่นครับมี
เอาช่องทางการติดต่ออ้าย
ก็ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า แปด สาม หก แปด สามครับผม
อืม เอามาส่งให้อ้ายได้
ส่งมาให้ผมได้ครับผม
อืม ครับผม จั่งใดก็ ก็โทรมาถามเลยเนาะ
โทรมาถามได้เลยครับโทรมาถามเลย
ว่า อ่าส่งจั่งใดนะครับมีขนาดเท่าใดต้องการที่จะขายให้
แม่นครับ แม่นคันมันได้หลายจำนวนหลายอีหลีผมไปรับฮอดหม้อง
ไปรับฮอดหม้องเลยติ
อ่าสมมุติห้าสิบอ่าห้าสิบโลร้อยโลสิผมไปรับเองเลย
อุ๊ยแสดงว่าแมงป่องเรานี่ซื้อขายได้เลยบ่ตัวละสามสิบบาท
ครับผมแม่นครับ
โอ้ยมื้อหนึ่งหาได้สามสิบตัวนี่ก็พอแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นบ่นี่ราคาขายผมราคาซื้อผมซื้อกิโลละห้าร้อย
กิโลละห้าร้อยอีก
แม่นครับ
แต่ต้องตัวเป็นๆบ่อ้าย
ต้องตัวเป็นๆครับมีชีวิตเท่านั้น
คือ คือกิโลละห้าร้อยนี่เป็นไซส์รวมเลยบ่ครับ
ก็ใส่รวมมาเลย
โอ้ไซส์รวมคือเอามาส่งได้เลยเนาะ
แม่นครับ ครับผม
นี่อยู่ โอ้น่าน่าสนใจครับนี่พื้นที่น้อยๆเลี้ยง ถ้าเกิดว่า เอ้า ผมอยากเลี้ยง แล้วก็ผมอยากเอาไปส่งตลาดแมงทอดนี่ต้องส่งแถวใดอ้าย
ตลาดแมงทอดนี่หนึ่งเอ่อตามพวกแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
อ่าอย่างเช่นพัทยาอยุธยา
อืม
พวกอ่าที่มีประชากรหลายเอ่อนนทบุรีปทุมธานีเนี่ยพวกสิมากิน
เขาก็คือ
ตามเชียงใหม่จั่งซี้แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยจะขายดี
เอาไปทอดขายเนาะ
อ่าตลาดท่องเที่ยวที่มีนักอ่านักท่องเที่ยวต่างชาตินี่สิขายได้ดีแล้วก็เป็นราคา
อืม ประโยชน์ของการเลี้ยงแมงป่องนี่จั่งใดแหน่อ้าย
ประโยชน์คันเรามีความชอบมันก็มีความสุขที่ได้อยู่ได้เล่นนำมัน
อืม
ครับผมประโยชน์ของมันมันก็สร้างเพิ่มสร้างรายได้ของเรา
ครับ
ได้พอได้เสริมขึ้นมาครับผม
ครับผม อืม แล้วก็อุปสรรคมีบ่อ้าย
อุปสรรคในการเลี้ยงก็บ่มีหยังดอกครับ
ครับ
เพราะว่าแมงป่องก็บ่มีศัตรูอยู่แล้ว
อืม
ครับผม
เป็นอันตรายต่อมนุษย์ไหมครับ
เป็นอันตรายอยู่เพราะมันตอดมันก็รู้สึกปวดแหน่อยู่
ปวดเนาะ เป็นอันตรายอยู่เนาะ
<laughs>
แต่เราต้องหาวิธีป้องกันบ่ให้มันออก
ก็หาวิธีป้องกันบ่ออกปกติสัตว์พวกนี้มันสิเป็นสัตว์รักสงบดอก
อืม ครับ
ส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็บ่ไปตอดคนหนึ่งการที่มันตอดคนก็คือหนึ่งอ่ามันตกใจกับคนไปทำร้ายมันเท่านั้นล่ะ
ครับผม เขาอยู่นำกันเขากัดกันบ่อ้าย
ก็มีกัดกันคันหิวนี่กินกัน
อืม อืม เราต้องมีอาหารเพียงพอเนาะ
แม่นครับ
ครับผม อืม โอเคครับอ้าย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะ
ครับผม
ครับ แล้วก็ผู้ใดต้องการที่จะเลี้ยงแมงป่องแล้วก็ส่งขายนะครับ อยากหาขายก็ติดต่ออ้ายเพิ่นได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับอ้ายครับ
ครับผม ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับ